ไหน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 เขาทำอะไรกันเนี่ย เขาทำอะไรกันอีกเลย โอ้โห ผัดเผ็ด <laughs>
ไปเล่นของได้
พริกแดงๆอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน แดงแดงอีกแล้วเนี่ย อ้าว มะเขือส้มโอ้โหมะเขือส้มเอามาคั่วกับกระเทียมครับ เขาเรียกว่ามะเขือเทศ แต่ไม่ได้เทศแล้ว มะเขือส้ม นี่ เอามาทำน้ำจิ้มครับเนี่ย แซ่บๆอีกแล้ววันนี้นี่ นี่ก็ผักครับ เขาเกลี่ยมหม้อนึ่งนี่นะ ไหน ตัวนี้เหรอ ตัวนาการะมังเหรอ โอ้โห
กินสดๆใหม่
สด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 ๆครับ เอฟ ซี ทุกคน สดสดๆอีกแล้ววันนี้ ได้ตอนเช้ามาห้าตัวเนาะ นี่ได้ตอนเช้ามาห้าตัว เห็นเหงือกนะปะงาบปะงาบอยู่นี่ นี่สดสดใหม่ๆแซ่บๆครับ เอฟ ซี ทุกคนปลาตะเพียนตัวหนึ่งเนาะ ได้ทั้งหมดห้าตัว นี่มันๆครับ เอฟ ซี ทุกคน สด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  แซ่บๆปลานึ่ง ผักรวม กับน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆครับ ติดตามครับเดี๋ยวให้น้องเขาทำก่อนเนาะ ขออนุญาตไม่ได้ถ่ายรายละเอียดเนาะ สวัสดีครับ อ้าวจะไหม้แล้วมั้งเนี่ย ไหม้กระเทียม มะเขือส้ม มะเขือเทศเอามาเผาก่อน เอามาคั่วก่อนค่อยอันนั้น ค่อยตำมันจะได้หอม ใส่พริกเลยไหม จะระเบิดวะ
ยัง
ยัง
มะเขือเทศมันยังไม่นั่น มันนาน ไส้ในมันนาน
ให้มะเขือส้มมันสุกก่อนค่อย อ้าวพูดมะเขือส้มอีกแล้ว
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
มะเขือเทศ ให้มะเขือเทศมันสุกก่อนเนาะ จะได้รสชาติหอมหอมเปรี้ยวนิดนึง ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่หรอกมะเขือเทศ เป็นบาง เจ้าเนาะ ที่รสชาติหวาน อมเปรี้ยวนิดๆ ติดตามครับ แซ่บๆครับของกินมีซัมนี่นะโอ้มีผัก ของกินมีซัมนี่นะ เราอยู่นำกันบ่ได้ดอกของกินมีสำนีนะ นี่ ใส่ใหญ่ๆนึ่งกับผักอย่างนี้ อืม แบบนี้แหละครับเนี่ย เผ็ดๆจับๆหน่อย จะได้อร่อย ถ้าเผ็ดมากก็กินข้าวไม่อิ่ม มัวแต่เผ็ดสูดลมเข้าปากเข้าท้อง แซ่บๆ
เยอะเนาะจ้าจ้าหนักแล้ว
อือหือต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะ ต้มน้ำรอ ก็คั่วเสร็จแล้ว คั่วพริกกระเทียม มะเขือ มะเขือเครือมะเขือส้ม มะเขือเทศ ใส่ตะไคร้แล้ว ปลาแดดเดียวเหรอ แดดยังไม่ออกแดดยังไม่แก่เลยครับ นึ่งตัวเดียว ตัวเดียวก็แซ่บได้ครับ
ไปย่างอีกตัวนึง เผาเผา
ปลาเผาบ่ ปลาเผาตัวหนึ่ง นี่แช่ตู้เย็นไว้ ทำกับข้าว แดดเริ่มออกแล้วมั่งเนี่ย แดดยังไม่แก่นะออกแล้ว แดดออกแต่แต่ยังไม่แก่ยังไม่ร้อนหนัก ไปตามครับ อย่าให้น้องก็ทำก่อนเนาะ ครับ สวัสดีครับสุกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บเมนูเด็ดปลานึ่ง ผักรวมนี่ครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มมะเขือเทศพริกอ่อน แซ่บๆครับ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ เมนูเด็ดวันนี้ แซ่บแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ ขออนุญาตกินข้าวครับ เอฟ ซี ทุกคน มีลาบด้วยป่ะเนี่ย โอ้โห ลาบพริกป่น ทำอย่างนี้บอก ร้อนบอก ลวกปาก นี่ นี่ฮะ เต็มปากเต็มคำ นี่นี่ เนื้อปลาหายเลย นี่ เพิ่มเนื้อปลาอีกนิด นี่ น้ำจิ้ม เอาให้เต็มช้อนนี่ จับเนี้ย โอ้ยัดปากพอได้ไหมเนี่ยเอฟซีทุกคน แซ่บๆด้วยกันครับ กินข้าวปลานึ่งเนาะ ปลานิลนึ่ง ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับผม
งานนี้พวกเขาจะเจอกับอุปสรรคมากมายขนาดไหน เอาใจช่วยพร้อมกันได้ในโลโบคาบุรีมูฟวี่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม เวลา สี่โมงเย็นทางบูม
พบกับวงดนตรีสุดเจ๋งของเหล่า